บัดนี้ก็ถึงดูการออกพรรษาแล้วยังพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันออกพรรษาปวารณาเราผู้มีศรัทธาทั้งพระทั้งเนรทั้งเมช,ชีก็ได้พากันมานุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลอุปแปด พระก็รักษาศินสองร้อยยี่สิบเจ็ดสามาเนนก็รักษาสินสิบก็ขอให้พากันทบทวนดูว่าการที่เราบวชเขามารักษาศินดังกล่าวนั้นนะตลอดพรรษานั้นสินเราบริสุทธิ์อยู่ไหม หรือว่ามันขาดมันด่างพร้อยอย่างไรบ้างให้ประมูลมาดูมเมื่อเรื่องขาดตกบกค้องอะไรอยู่ก็ชำระสาสางซะวันนี้ก็เป็นเอเวพรวันพรุ่งนี้ ก็ชีวินวันออกพรรษาภาวนาวันภาว,น,วนาก็คือวันอุโบสถนั่นเองแต่ท่านใช้คำภาวนาแทนอุโบสถไม่มีการสวดปาติโมกข์แล้วก็มีการภารวนาซึ่งกันและกัน บรรดาที่เรามาบวชอยู่ร่วมกันหากได้เห็นความบกพรติอะไรของกันากันไม่ดีไม่งามอย่างไรแล้วก็ขอตักเตือนได้คำโบรนานั่นนะเราจะไม่ถือตัวถือตนยอมให้เพื่อนภิกษุสามเณรตักเตือนได้แม้แต่เป็นสามเณรถ้าเขา เป็นคนดีเขาเห็นความโรคพฤตของเราบุกคล้องเขาว่ากล่าวตักเตือนเราก็ควรฟังอไม่ควรจะไปถือเนื้อถือตัวว่าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วผู้น้อยจะมาสั่งสอนนี่ไม่สมควรอย่างโน้นอย่างนี้แล้วก็โกรธไม่ถูกต้อง ทางที่ดีแล้วเราต้องยอมมดธรรมเนน้อยถักเทือนเราก็ฟังถ้ามันผิดอย่างที่เขาว่านั้นเราก็ยอมละทิ้งไปซะมันก็เป็นเสนมันก็เป็นในสมบัติอันดีแล้วเกินะมีผู้มาชี้ขุมทรัพย์อันดีให้สิ่งใดที่ไม่ดีเราก็จะได้สละมันออกไป เราเอาแต่ความดีเท่านั้นนะความชั่วเราไม่เอาเพราะฉะนั้นเมื่อใครมาชี้ว่าคุณทำชั่วอย่างนี้นะอย่างนี้ถ้าเราพี่นาตัวเองเอาชั่วจริงแล้วก็ยอมยอมละแต่ไม่ยอมทะเลาะวิวาทกับผู้บอกพันควรจะยกมืออนุโมทนากับเขาแสดงความขอบคุณดขอบคุณเขา ค่าที่เขาชี้ความบุกร้องให้เราถ้าหากว่าเราพิจารณาดูแล้วเห็นว่าตัวเราไม่ผิดเขาอาจจะมองเราเข้าผิดไปเขาจะเห็นเราในแง่ได้แง่หนึ่งแง่ความไม่พอใจแล้วก็ปั้นเรื่องขึ้นยกโทษเอาก็มีบางคนนะ ชอบอิจฉาหรือเสียาผู้อื่นบุคคลเช่นนั้นเราคนดีควรก็ให้อภัยถ้าเราไม่ให้อภัยเราตอบโต้ไปเราก็ชั่วเหมือนกันไม่มีดีนี่ให้เข้าใจพระพุทธเจ้าทรงสอนอาสาทงสาธุนาชีเนเพื่อเอาชนะความไม่ดี ของเขาด้วยการทำดีตอบคติในทางพุทธศาสนาเป็นอย่างนี้นะให้พากันจำไว้ไม่เหมือนอย่างทางโลกทางโลกเขานั่นถ้าใครทำมาทำไม่ดีพูดไม่ดีต่อก็ต้องสอนให้ทำไม่ดีพูดไม่ดีตอบโต้กันไป เราจะไปยอมให้เขาเหยียบย่ำายเดียวไม่ได้เราก็มีศักดิ์ศรีเป็นมนุษย์คนหนึ่งอันนี้เป็นกิเลสของมนุษย์ประจำตัวมาแต่อเนกชาติในเมื่อมนุษย์ยังไม่บรรลุมรรคผลธรรมวิเศษขั้นใดขั้นหนึ่งแล้วยังละไม่ได้กิเลสเหล่านี้นะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมนุษย์มันถึงได้ทะเลาะวิว,วาทกัน ไม่หยุดไม่โย่อนก็เพราะเหตุนี้เองดังนั้นเราผู้เป็นนักบวชผู้มาประพฤติธ,ธรรมเมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราก็ไม่ถือสาหาความใครจะว่าอะไรเราก็อดทนอดกั้นเอาแล้วก็ว่างเฉยไม่ตอบโต้นั่นเป็นชัยชนะอย่าง เป็นธรรมพระพุทธเจ้าสอนให้เอาให้เอาชนะความไม่ดีของเขาด้วยการทำดีตอบเอาชนะกันแบบนี้ในทางอุธศาสนาะน่ะไม่ใช่เราจะไปเอาไปตามกระแสของโลกเขาไม่ถูกต้องอโลกของเขามันเป็นอยู่นั่นเหตุน,นะ้นเขาจึงได้เบียดเบียนกัน ฆ่ากันตายทุกวนันทุกวนันไม่แห่งหนึ่งก็แห่งหนึ่งเป็นอย่างนั้นดังนั้นเราเป็นนักบวชนี่เราเห็นโทษแห่งการเบียดเบียนกันขวของคนหมู่มากที่อยู่ร่วมกันดังนั้นเราจึงปลีกตัวออกมาจากบุคคลอันธพาลต่างๆ พวกเบียดเบียนกันอะรกันเราไม่เล่นด้วยไม่สู้เอนนี้ออกมาบวชอยู่ในชมรมของนักบวชผู้ไม่เบียดเบียนกันอืมนี่เขาให้เข้าใจความหมายนะนี่แหละความหมายของการที่เข้ามาบวชเพื่อเว้นจากการเบียดเบียนกันละรกันคนที่เข้ามาบวชในล้วนแต่เป็นผู้เบื่อหน่ายเห็นโทษแห่งความเบียดเบียน หมาย็วาว่าอย่างนั้นเราจะเข้ามาบวชออแล้วไ่ต้องการสร้างกรรมสร้างเวรกับใครออ <c oughs> แต่ถ้าบวชเข้ามาแล้วยังไม่อดไม่ทนต่อความกระทบกระทั่งยังแสดงกิเลสโมโหโทโสอะไรอยู่เช่นนี้กิเลสมันก็ไม่เบาบางจาก,กจิตใจ เนื่องจากการบวชนั้นเลยเป็นเครือขัดกิเลสอนนั้นก็มีอยู่บวชเข้ามาแล้วก็ยังมีอยู่ยังสะสมมันไว้เช่นนี้การบวชก็ไม่ได้รับอานิสงส์มากมายได้รับอานิสงส์น้อยดังนั้นเมื่อเราเป็นนักบวชเราหวังอานิสงส์อันยิ่งใหญ่คือความบริสุทธิ์ใจความพ้นทุกข์ในสงสาร ดังนั้นใครจะมาพานทะเลาะโบวแมงเราไม่เอาทั้งนั้นเลยมไม่เอาเมื่อเราไม่เอาแล้วใครจะมาทะเลาะเลยไม่มีเช่นอย่างเขาด่ามาเราไม่ด่าตอบแล้วมันก็หมดเรื่องกันไปเท่านั้นเองออันนี้มันเป็นเรื่องสักกายะทิฐิ ความเห็นว่ากายเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขามูลเหตุใหญ่รากเหง้าของมันอยู่ตรงนี้เองอะความสำคัญว่าขันหามีในตนตนมีในขันหาอย่างนี้เคยเทศไทยฟังอยู่บ่อยอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นมูลเหตุให้คนเราทะเลาะวิวาทกันโกรธกันเกลียดกันมันคาอยู่ลูกนี้ เดินข้ามภูเขาลูกนี้ไม่พ้นเลยอืมเป็นอย่างนั้นดังนั้นจงพยายามเดินข้ามภูเขาลูกนี้ให้พ้นอย่าไปท้อถอยมันไม่เหลือวิสัยพระพุทธเจ้าจึงได้สอนถ้ามันเหลือวิสัยมบุคคลไม่สามารถจะรู้ได้พระองค์จะไม่นำมาสั่งสอนเลยเพราะว่ากายนี้มีอยู่แท้แท ทำไมจึงจะไม่มองเห็นแม้แต่ตาหนังเราก็ยังมองเห็นอันนี้มองตาหนังก็มองเห็นร่างกายนี่มีแต่สุดโทมลงไปเรื่อยๆไม่มีทางมันจะดีขึ้นมันจะสวยจะงามขึ้นไปไม่มีเลยวันคืนบีเดือนล่วงไปท่วงไปเท่าไหร่ ร่างกายนี้ก็ชุดโทรมไปเท่านั้นเท่านั้นอืมมันก็ยังเปล่งปั่งอยู่แต่อายุยังเยาวยังหนุ่มยังสาวขนาดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบถึงยี่สิบห้าปีระยะนี้แหละก็ยังหนุ่มกระซุ่มกระชวยอยู่พันพอเลยนั้นไปถึงสามสิบสี่สิบปีไปแล้ว ลูกโฉมนมพันร่างกายอาวัยวะบางส่วนก็โยนยานลงไปอ,อะไรอะไรก็ผิดปกติไปบ้างแล้วแต่ไม่มากอะไรคันย่างก็ไปห้าสิบหกสิบไปแล้วเอาแล้วร่างกายส่วนไหนก็ชำรุดสุดโทมไปมดังที่ทุกคนก็ยอมรู้ตัวเองมองดูตัวเองให้เห็น มันไม่ใช่ว่ามันจะอยู่คงที่ที่ไหนไอ,อการปฏิบัติอย่างนี้เนี่ยสำคัญมากให้พากันปฏิบัติพิจารณาบ่อยๆเมื่อพิจารณาบ่อยๆก็จะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมาโดยเฉพาะผู้ที่ยังเยาว,ว์วัยอายุยังหนุ่มยังน้อยอันนี้เนี่ย มักจะหลงสำคัญว่าตนสวยตนงามอยู่เสมอเสมอไปเป็นอย่างนั้นดังนั้นไอ้กิเลสตัวนี้เราเราต้องลระวัดระวังเต็มที่เลยอย่าปรุงอย่าแต่งมันขึ้นในใจกระจิตนี่นะเป็นผู้สำคัญผิดอ่ะดูผิวพรรณวันนะดูร่างกายสด สวดทรงเข้าไปแล้วเราเนี่มันสวยงามอืหน้าซื่นชมยินดีและเข้าใจว่าผู้อื่นมองเห็นเราก็จะรักใคร่อพอใจในรูปโฉมอันนี้อันนี้ความคิดอย่างนี้นะอย่าให้มันมีความเป็นนักบวชต้องระง,งับต้องมีสติ เพราะมันไม่เป็นความจริงมันสวยมันงามก็แต่ผิวนอกดังที่เคยพูดได้ฟังบ่อยๆหรือไม่เป็นความจริงเ่ยลองพิสูจน์ดูสินนก็มีแต่ผิวหนังข้างนอกนี่แหละหุ้มอยู่มันก็ยังพอดูกันได้รูปร่างกายอันนี้นะถ้าลอกหนังนี่ออกแล้ว เอยเอาให้พอเป่า,ปาใครก็ไม่เอาไม่ว่าแต่ขายแหละเอาให้พเปาเป่าก็ไม่เอาอืมมันเป็นอย่างนั้นความหลงของคนเรามีนิดเดียวเท่านั้นแหละถ้ามารู้อย่างว่าน,นี่แล้โอ้ใครจะไปหลงไหลย,ยินดีในรูปในกายนี่ยเพราะว่ากายนี้ถึงมีหนังหุ้มอยู่ แต่แล้วเมื่อทำการทำงานอะไรไปเงื่อ,อไหลออกมาตามขุมขนนี่ามาติดแปะเปะะเเปเปืป้อนอยู่ในหนังนี่แล้วก็เปืเป้อนไปถึงผ้านุ่งผ้าห่มเข้าไปแล้วถ้าหากว่าไม่ซักไม่นั้นทิ้งไว้วันสองวันทํ้วันก็ส่งกลิ่นแล้วมีกลิ่นไม่ดีมาโดนจมูกเข้าไปแล้ว ก็น,นี้เห็นได้ชัดๆอยู่แล้วนะนะฉะนั้นการที่เรามาปฏิบัติตามคำสองพระพุทธเจ้าเกียกในสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะสติกำหนดพิจารณากายอเป็นอารมณ์ว่ากายนี้ก่สักแต่ว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกกายานุปัสนาสติปัฏฐาน กับพระองค์สอนอย่างนี้กับความมุ่งหมายเพื่อให้มีสติกำหนดรู้ร่างกายนี้ความเคลื่อนไหวของร่างกายนี้อยู่เสมอไปอม,มันเป็นอย่างไรมันเคลื่อนไหวแล้วมันเป็นอย่างไรอาการของร่างกายเป็นอย่างไรอย่างที่ว่าไอฟังมาแล้วนั่นแนะละม,มันก็เป็นความจริงอย่างนั้นแหละ อโลกหนังนี้ออกแล้วมันก็มีแต่น้ำเลือดน้ำน้องน้ำเหลืองไหลเย,ยิม้มทั่วร่างกายนี่ในท้องอันเป็นที่อาศัยเป็นที่อยู่ของอวัยวะต่างๆเป็นหัวใจเป็นตับเป็นไตเป็นปอดเป็นไส้น้อยไส้ใหญ่อะไรต่างๆที่อาศัยอยู่ในโครง มีที่โครงหุ้มอยู่เรานี่นะล้วนแต่เป็นของไม่สะอาดเป็นของสกปรกทั้งนั้นเลยอาศัยหนังหุ้มอยู่ที่เฉยดอกเราจึงมองไม่เห็นสิ่งโสโครกในร่างกายอันนี้อย่าทั้งไม่เที่ยงไม่ยัง,งยืนอีกด้วย เมื่อสิ้นลมหายใจแล้วจิตวิญญาณออกจากร่างนี้ไปแล้วทิ้งไว้บนดินสักสองสามวันก็ขึ้นอืดแล้วส่งกลิ่นแล้วมีกลิ่นเหม็นคุ้งไปแล้วอันนี้แนละมันเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นชัดๆเลยว่า ไอ้ร่างกายนี่มันยังไม่เน่าไม่เปื่อยไม่ทรงกินเหม็นก็เพราะยังมีจิตอาศัยอยู่เท่านั้นเองจิตครองเมื่อจิตครองอยู่นี่บุญกุศลยังมีอยู่บุญกุศลยังรักษาร่างกายอันนี้อยู่หมายความว่าอย่างนั้นถ้าหากว่าจิตไม่มีอยู่ในร่างกายอันนี้แล้วแสดงว่าบุญหมดแล้ว เมื่อบุญหมดแล้วร่างกายนี้ไม่มีสิ่งรักษามันก็มีแต่เน่าเปื่อยผุพังไปอมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมานนะถ้าบุญยังมีอยู่จิตใจยังอาศัยร่างกายอันนี้อยู่ไอ้ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมมันก็ยังปองดองกันสามัคคีกันอยู่มันยังทำหน้าที่สามัคคีกันทำให้เกิดพลัง กำลังกายแข็งแรงเดินเหินไปมาได้อยู่กินหลับนอนได้ทำการงานอะไรได้นี่เพ่ออาศัยบุญกุศลที่ทำมาแต่ก่อนมันยังหล่อเลี้ยงอยู่มันยังรักษาร่างกายอันนี้ให้อาให้จิตได้อาศัยอยู่แต่คนส่วนมากไม่รู้ จิตมาอาศัยร่างกายนี่ก็สวัสอาศัยอยู่ไม่คิดสร้างบุญบาร,รมีหนีจากทุกข์ในสงสารเลยอ,อยู่เฉยๆอยู่สมมติว่าตนได้เกิดมาเป็นคนแล้วก็เป็นคนอยู่งั้นนะล่ำไปไม่รู้จักว่าเราเกิดมาเป็นคนนี่ควรทำอะไรหนอจึงถูกต้องอยิ่งดี จึงเป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่นไม่เคิดบางคนนะเป็นอย่างนั้นถ้าไม่คิดจะนั้นมันก็อยู่เรื่อยไปสนุกสนานเรื่อยไปหาอยู่หากินหาความสุขสนุกสนานชั่วคราวไปเท่านั้นเองนะอืะถ้าผู้ใดมานึกถึงตัวเองอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นเนาะ อา้าวร่างกายนี่มันไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนดวงจิตได้มาใสายอยู่ก็เพราะว่าสร้างบุญบาร,รมียังไม่เต็มยังเข้าสู่นิพพานไม่ได้ถ้ามาใสาขันห้านี่สร้างบุญบาร,รมีไปก่อนไม่ใช่ว่าเรามาเกิดเล่นตายเล่นเฉยๆเกิดมาแล้วหาแต่ความสนุกชั่วคราว ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะนี่ถ้าว่าเกิดเล่นถ้าเกิดมาแล้วนึกถึงตัวได้อย่างว่านี่ก็ทนุถนอมร่างกายอันนี้ไว้แล้วก็ทำความดีเข้าไปสร้างบุญสร้างบาร,รมีเข้าไปผู้มีอินทรีแก่กล้าก็ได้ออกบวชสระรบ้านเรือนแก่สถานเข้าวัดวาอาราม บัวจำศิลภาวนาไปผู้หญิงสมัยนี้จะบวชเป็นพระก็ไม่ได้จะเป็นภิกษุณีก็ไม่ได้เพราะว่ามันหมดยุคหมดสมัยไปแล้วไม่มีผู้สืบต่อเหมือนอย่างภิกษุสงฆ์ภิกษุสงฆ์นี่มันมีผู้สืบต่อสืบต่อกันมาตั้งแต่ครั้ง พระองค์บริพานแล้วใหม่ๆมานูน่นพระสงฆ์สาวกเจ้าท่านก็ประพฤติพรหมจรรย์เป็นแบบอย่างของคุณบุตรผู้มีศรัทธาออกกวดท่านก็ปรึกเลือกันมาให้ปฏิบัติตรงตามธรรมตามวินัยมาเรื่อยๆมาสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ดูเหมือนว่า ยังเหลืออยู่ประเทศไทยเท่านี้แหละที่ประพฤติตรงต่อธรรมต่อวินัยพอสมควรนอกนั่นแล้วเท,ท่าที่เที่ยวไปดูแล้วไม่ไม่สมบูรณ์แบบแล้วการบวชเรื่องความบวชไปตามความคิดความเห็นของผู้เป็นมุขประมุขประธานอยู่ในที่นั้นๆหน,น,อนือประเทศนั้นๆ ผู้เป็นประมุขประธานเห็นอย่างไรก็บรญ,ญัติขึ้นไปซึ่งไม่เหมือนอย่างในประเทศไทยเราประเทศไทยนี่ใครจะบรญ,ญัติขึ้นเกินกว่าคำสอนของพระเจ้าไม่ได้ที่ประชุมไม่ยอมไม่รับรองต้องปฏิบัติไปตามพุทธบัญญัติ ต้องปฏิบัติไปตามพระธรรมที่พระองค์แสดงไว้ใครจะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้เว้นเสียแต่ผู้ที่มีนิสัยเคยล่วงอาวัตมาแล้วบางศิขาบุตรบางอย่างเมื่ออุปชาอาจารย์ตั้งแต่ต้นตระกูลนุ่น ร่วงมาแล้วลูกที่ลูกหาก็ล่วงต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบันนี้แหละไม่สะทกสะทานกลัวบาปกรรมคำชมขั้วมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์มีอยู่อย่างนี้สำหรับบางหมู่บางคณะเพื่อก็สำรวมในพระวินัยเต็มที่ ปฏิบัติให้ตรงตามทำตามวินัยมแม้อาบัตเล็กๆน้อยก็สำรวม,มไม่ไม่ประมาทไม่ล่วงเกินเป็นอย่างนั้นไอ้เช่นนี้นะดูมันจะมีอยู่ในประเทศไทยของเราแห่งเดียวเท่าน,นี้แหละที่ตั้งใจปฏิบัติตามธรรมวินัยแม้เล็กๆน้อยๆก็ไม่ร่วงเกินอืม แต่ก็มีอยู่เป็นจำนวนน้อยเพราะฉะนั้นพวกเราได้มาอยู่ในเสนาสนาป่าเช่นนี้แล้วก็มีพระภิกษุเป็นผู้นำทางปฏิบัติไม่ร่วงสึกขาบทวินัยน้อยใหญ่สำรวมตนอยู่ด้วยดีพวกเราเป็นชีเป็นขาก็ รีบเร่งทำความดีเข้าไปถ้าหากว่ามีพระสงฆ์คงข้าเจ้าองค์ใดลืมตัวเผลอตัวไปสแสดงกิริยามรารยาทไม่ดีต่อผู้เป็นชีเป็นขาวอย่างนี้นะก็ให้ตักเตือนกันมแม่ชีแม่ขาวก็เตือนพระได้เหมือนกัน เอาอย่างนี้ผิดระเบียบแล้วนะคุณออย่าทําดีกว่าอย่าพูดดีกว่าเราเป็นสมณะต้องตั้งอยู่ในความสงบเราก็เตือนกันด้วยดีอย่างนั้นอย่าไปอาุโลมปฏิโลมในทางไม่ดีต่อกัน พราะกิเลสเนี่ถ้าหากว่าเราน้อมใจไปแล้วมันไปจริงๆเลยถ้าเราทำใจเข้มแข็งไม่ไปตามมันอล้วนี้มันก็ไปไม่ได้มันก็เกิดขึ้นไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นต้องทำใจเข้มแข็งว่าเรื่องนี้ไม่ดีควรละไม่ควรอ่อนโยนตามมตั้งสติสํารวมใจให้มั่นคงแล้วกิเลสเหล่านั้นมันก็ รังงับไปเองมันเป็นอย่างนั้นให้พากันเข้าใจมแตะลงมือทำนั่นแหละเพราะว่าอุบอายธรรมะอันใดก็แนะนำหมดไปแล้วอตอนนี้ไปก็มีแต่ตั้งใจทำกันถึงแม่ไม่ได้อยู่ด้วยก็ฝากคำสั่งสอนไว้แล้วนับไม่ถวน ถ้าว่าผู้หวังดีตัโตวเองหวังแสวงหาทางพ้นข์จริงปฏิบัติตามที่คำสั่งสอนที่แนะนำนี่แล้วโอเหลือกินนะต,ต้องเป็นผู้สงบระงับแน่นอนนะถ้าประมาทไม่ปฏิบัติตามแล้วกับใครก็ช่วยไม่ได้มแม้จะอยู่กับครูบาอาจารย์ใกล้ชิดอย่างไรก็ครูบาอาจารย์ก็ช่วยไม่ได้ถ้าเราไม่ปฏิบัติตามะ มันเป็นอย่างนั้นเดิมมาน,นะแม้่จะอยู่ไกลอุปชาอาจารย์ยังไงถ้าเราไม่ประมาทเราปฏิบัติตามฝึกตนอยู่ห้ามต้นให้ได้อยู่อย่างนี้แล้วก็มันก็เจริญได้ในพาารจมรร์นี้ขอให้ทำใจลงไปให้สง,งบลงไปให้มันได้นี่เป็นบทบาทเบื้องต้นจริงๆการนำใจสง,งบนี่นะ อย่างไรก็อย่าไปยอมใจปล่อยใจพุ่งซ่านลำคาญทำให้ใจสงบให้ได้มากๆยงิ่งดีเมื่อใจสงบมากๆแล้วมันก็มีกำลังกำลังแห่งการพิจารณาการเจริญวิปัสนาแยกแยะธาตุสี่ขันธ์ห้าร่างกายสังขารต่างๆให้เห็นตามสภาพความเป็นจริง มันก็รู้ได้เห็นได้เมื่อใจตั้งมั่นเข้มแข็งด้วยดีแล้วอยอ่ที่มันรู้ไม่ได้เพราะใจไม่ตั้งมัน่นไม่เข้มแข็งกิเลสมันมาปั่นเอาท่านี้ก็วหวั่นไว้ไปตามมันนั่นแหะมันจึงรู้ไม่ได้มันจึงเป็นไปไม่ได้การปฏิบัติะ้อยพากันเข้าใจตอนนี้ไปแล้วก่อนทำความสงบ ต่อไปจนกลัวจะสมควรแก่เวลา